มาที่บ้านแล้วส้วมตัน ดูผมมาจัดการมัน one two three แค่นี้ก็ง่ายๆ ก็แก้ไขมันได้แล้ว
ผ้าขนหนู ส้มหนึ่งลูก แล้วก็ผ้าขนหนูอีกผืน ผ้าพันคออีกอัน เติมน้ำหน่อย หนึ่งสอง อีกครั้ง หนึ่งสองสาม
โถส้วมและอ่างล้างจานในบ้านส่วนใหญ่เกิดการอุดตัน ยังคงเสียเงินจ้างช่างอย่างไม่รู้ตัว เสียเงินและยุ่งยาก ตอนนี้เพื่อนที่มีประสบการณ์ได้ใช้เครื่องมือแรงดันสูงนี้มานานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นโถส้วมในบ้านห้องน้ำหรืออ่างล้างจาน ที่ไหนอุดตันก็สามารถแก้ไขได้ทุกที่ หากครั้งแรกไม่สำเร็จก็ทำซ้ำอีกครั้ง เห็นผลได้ชัดเจน ประสิทธิภาพที่ซ่อนไม่ได้ มันทำงานด้วยหลักการของปั๊มลม การออกแบบแรงดันสูงช่วยประหยัดเวลาและแรง หัวฉีดเหมาะกับท่อทุกขนาดและรูปร่าง สามารถเป่าของที่อุดตันในท่อออกได้อย่างง่ายดาย อย่ารอจนโถส้วมอุดตันแล้วค่อยนึกถึงการซื้อ ตอนนี้ผู้ผลิตขายตรง ซื้อได้ก็คุ้มค่า ถ้าพลาดไปอาจหาไม่ได้อีกแล้ว
เพื่อนๆดูให้ดี นี่แหละคือสินค้าของเรา นี่แหละคือเครื่องทุ่นแรงที่แท้จริง ถ้าใครบอกว่าใช้ไม่ดี กลับมาหาฉันได้เลย ใครกล้าบอกว่าห้องน้ำที่บ้านไม่เคยตัน ก็เพราะที่บ้านคุณขาดสิ่งนี้ จริง ๆ แล้วทุกบ้านต้องมี ตันตรงไหน ประหยัดเงินในการจ้างช่างทำความสะอาด ตอนนี้เราขายตรงจากโรงงาน ไม่มีพ่อค้าคนกลางมาทำกำไร
อย่ารอจนท่อตันแล้วค่อยคิดจะทำความสะอาด มันสายเกินไปแล้ว คุณต้องการประหยัดเงินไปซื้อออนไลน์ ต้องรอหลายวันกว่าจะได้รับสินค้า เมื่อท่อตันแล้วเรารอไม่ไหวขนาดนั้น แล้วคุณรีบร้อนจะทำอย่างไร ก็คงต้องเรียกช่างมาทำความสะอาดให้ เรียกช่างครั้งหนึ่งก็ต้องจ่ายไม่ต่ำกว่าร้อยสองร้อยบาท ค่าบริการที่สูงเป็นหลัก ถ้าเกิดเป็นช่วงเทศกาล ท่อระบายน้ำตันตอนสามทุ่มครึ่ง คุณจะรีบร้อนขนาดไหน เรียกช่างมา ถึงแม้คุณจะจ่ายเงิน ช่างก็ไม่แน่ใจว่าจะยอมมาหรือเปล่า
ของชิ้นนี้ฉันหวังว่าคุณจะไม่ต้องใช้ แต่อย่าขาดมันเด็ดขาด เมื่อส้วมหรืออ่างล้างมือที่บ้านตัน คุณจะรู้ว่ามันดีแค่ไหน นี่คือเครื่องทุ่นแรงที่ขายดีของโรงงานเรา ดีกว่าสารเคมีทำความสะอาดเยอะ ไม่ทำลายท่อทำความสะอาดได้ในครั้งเดียว ตั้งแต่มีมัน ไม่ต้องจ่ายเงินจ้างช่างทำความสะอาดอีกแล้ว ถ้าชอบอย่าพลาด รีบคลิกลิงก์เพื่อซื้อเลย